นายชาติชายล้อมวงษ์ เกิดเมื่อวันที่ สิบเจ็ด เดือนกันยายน ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด บิดาชื่อ นายสมบัติล้อมวงษ์ มารดาชื่อ นางสุภีล้อมวงษ์ มีพี่น้องรวมกัน สี่ คน ภูมิลำเนา บ้านเลขที่ ยี่สิบสอง หมู่ที่ เก้า ตำบลเบิด อำเภอรัตนบุรี จังหวัดสุรินทร์ คุณวุฒิทางการศึกษา ศึกษาศาสตร์บัณฑิต สาขาวิชาคณิตศาสตร์ศึกษา เกียรตินิยมอันดับสอง มหาวิทยาลัยขอนแก่น ศึกษาศาสตร์มหาบัณฑิต สาขาบริหารการศึกษา มหาวิทยาลัยรามคำแหง บรรจุเข้ารับราชการเมื่อวันที่ สิบห้า ตุลาคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ตำแหน่งครูผู้ช่วย โรงเรียนบ้านหนองปรือ อำเภอปราสาท จังหวัดสุรินทร์ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุรินทร์เขต สาม ปัจจุบันดำรงตำแหน่ง รองผู้อำนวยการสถานศึกษา วิทยาฐานะ รองผู้อำนวยการชำนาญการพิเศษ อายุราชการ รวม สิบ ปี สิบ เดือน คติพจน์ อย่ารู้ค่าสิ่งที่อยู่กับเรา ต่อเมื่อเราสูญเสียไปแล้ว
เพราะกลิ่นหอมจางๆที่ลอยตามลมมาหวนให้ใจคำนึงนึกถึงคราเราต้องไกล กลิ่นสุคนปนหวานใหญ่ทำให้ใจต้องคืนคมทุกระทมตรมตรมทำให้ใจหวั่นไหว หากการพบรักจะต้องเคียงคู่ข้างเคียงกับการร่ำลา จะสุขสมหวังได้นานเพียงใดก็แล้วแต่โชคชะตาฟ้าให้เวลามาเท่าไร และมันจะยาวนานเท่าใด กลิ่นดอกไม้ลันทมเจ้าหอมรื่นรมเคยชื่นเคยชมดอมดมให้ชื่นใจ มาบัดนี้ตัวเจ้าร่วงโรยไม่โชยกลิ่นหอมกลีบข้าวมัวมองตรมตรอมเหี่ยวโรยร่วงไป จากเคยงามกลายเป็นความสามที่ไม่จีรังหรือไร และความรักของฉันต้องเป็นดังเช่นเจ้าลันทำไม หากขัดขืนไม่ให้เวลาพัดพาสิ่งแปรผันไปฉันจะทำได้นานเท่าไหร่ ถ้าฉันต้องการแค่ตลอดไป เพราะรักของฉันจะนานกว่านั้น นานชั่วกันกับ นานนิรันดร์จะไม่มีสิ่งไหนลบเลือนให้หายสิ้นกัน ดอกไม้ใดจะหอมนานเกินกว่านั้นไม่มี เพราะรักของฉันคงอยู่เสมอ อยู่เพื่อเธอและเป็นของเธอ กลิ่นหอมของความรักฉันจะติดตามพบเจอ ตามพบเธอไม่มีโรยรา ไม่มีวันจาง หากขัดขืนไม่ให้เวลาพัดพาสิ่งแปรผันไปฉันจะทำได้นานเท่าไร เพราะรักของฉันจะนานกว่านั้น นานชั่วกันกับ นานนิรันดร์จะไม่มีสิ่งไหนลบเลือนให้หายสิ้นกัน ดอกไม้ใดจะหอมนานเกินกว่านั้นไม่มี เพราะรักของฉันคงอยู่เสมอ อยู่เพื่อเธอและเป็นของเธอ กลิ่นหอมของความรักฉันจะติดตามพบเจอ ตามพบเธอไม่มีโรยรา ไม่มีวันจาง กลิ่นดอกไม้ลันทมเจ้าหอมรื่นรมเคยชื่นเคยชมดอมดม ให้ชื่นใจ